พี่ครับ พี่ครับ ผมขอเงินสองร้อยกลับบ้านได้ไหมครับพี่ พี่ครับ ขอเงินสองร้อยครับ
ของเงินอะไรวะไปไกลเลยสแปมกด
พี่ พี่ครับพี่ พี่ครับ พอดีผมโดนหลอกเข้ามาในหมู่บ้านนี้ครับ แล้วก็รถผมโดนขโมยไปของผมผมอยู่ในนั้นหมดเลยครับพี่ ตอนนี้ผมอยากกลับบ้านครับแต่ว่าผมกลับไม่ได้ ผมไม่มีเงินสักบาทเลยครับพี่ ผมขอยืมเงินพี่หน่อยได้ไหมครับ
เอางี้ไหมครับ ผมให้คุณยืมโทรศัพท์ คุณลองโทรหาคนที่บ้านดูนะครับ
ผมจำเบอร์คนที่บ้านไม่ได้เลยครับพี่
นี่ครับเงินสองร้อยเอาไปเป็นค่ารถกลับบ้านนะครับ
สองร้อยไม่พอครับพี่
งั้นเงินหกร้อยเนี่ย คงจะพอนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ เออเดี๋ยวก่อนครับพี่ พี่มีเบอร์ติดต่อไหมครับ เดี๋ยวผมจะได้เอาเงินมาคืนให้ครับ
คือบ้านผมอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อครับขอบคุณครับพี่ผมจะจำไว้ขึ้นใจเลยครับ
อ้าวนาย แล้วของอ่ะ ของที่จะเตรียมปีใหม่อ่ะ ฉันสั่งให้คุณซื้อกลับมาด้วยไม่ใช่หรอ ไม่เห็นมีอะไรสักอย่างเลยเนี่ย
พรุ่งนี้ค่อยไปซื้อแล้วกัน
พรุ่งนี้ คุณจะบ้าหรือเปล่า คุณก็เตรียมวันนี้ให้มันเรียบร้อยไปสิ ถ้ารอพรุ่งนี้ก็เตรียมงานไม่ทันพอดีอ่ะ
เฮ้ยน่าคุณ คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอก พรุ่งนี้ผมไปซื้อให้คุณเอง
โอ้ย ถ้าฉันรอให้คุณไปซื้อพรุ่งนี้ของที่มันลดราคามันก็หมดก่อนนะสิคุณเอาเงินมานี่มาเดี๋ยวฉันไปซื้อเอง เอามา
คือผม
เอามา
ผมเอาเงินให้คนอื่นยืมไปแล้วอะ
อะไรนะ คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย คุณเอาเงินที่ไปซื้อของให้คนอื่นยืม โอ๊ยนี่คุณคิดว่าเรามีเงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วคุณเอาไปให้ใครยืมอ่ะ
คือผมเจอผู้ชายคนหนึ่งอะเขาบอกว่าเขาโดนหลอกเข้ามาในหมู่บ้านนี้ อีกอย่างหนึ่งอะ เขาบอกว่าเขาโดนขโมยรถไปด้วย เงินก็ไม่มีติดตัวเลยสักบาท กลับบ้านก็ไม่ได้อ่ะ ผมก็เลยให้เขายืมไปอ่ะคุณ
อีกแล้วเหรอนาย นี่คุณโดนหลอกมาไม่รู้จะกี่ครั้งแล้วนะ ทำไมไม่หัดจำบ้างอะฮะ ทำไมเป็นคนแบบเนี้ยฮะ และคนที่ยืมอะไปไหนแล้วอะ
เขาคงกลับไปแล้วล่ะ
โอ๊ย มันได้อย่างนี้สิ ปีใหม่ปีนี้จะฉลองยังไงล่ะทีเนี้ยฮะ
ขอโทษนะครับ มีใครอยู่ไหมครับ ขอโทษครับ มีคนอยู่ไหมครับ
ใครอะ ที่คุณเป็นใครเนี่ย
อ๋อ คุณนั่นเองอ่ะ แล้วคุณมาที่นี่ได้ไงครับเนี่ย
วันนี้ผมเอาเงินมาคืนให้พี่นะครับ ต้องขอบคุณพี่มากนะครับที่ช่วยเหลือผมไว้ ถ้าเกิดพี่ไม่ช่วยเหลือผมไว้เนี่ย ผมต้องแย่แน่ๆเลยนะครับ
ผมให้เงินคุณแค่หกร้อยบาท ทำไมคุณเอาเงินมาคืนให้ผมเยอะแยะขนาดนี้ล่ะครับ
ผมต้องขอบคุณพี่จากใจเลยนะครับ ที่วันนั้นช่วยเหลือผมไว้ ถ้าเกิดพี่ไม่ช่วยเหลือผมไว้เนี่ย ผมต้องแย่แน่ๆเลยนะครับ ถ้าพี่ยังไม่มีงาน ผมอยากจะชวนพี่ไปทำงานด้วยกันนะครับ
ขอบคุณนะครับ จงรักษาความดี ดุจเกลือรักษาความเค็ม สักวันความดีนั้น จะย้อนกลับมาหาเราเอง